สวัสดีครับ คุณแม่ค่ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
แม่คำสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับแม่คำครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังสานแหครับผม
เสหาน
เสียหาร
แสหารสารแหโอ้แม่นแม่น
แม่น
คักอยู่เลย
แม่นแม่น
เสหารสารแห
ครับผม ผู้เฒ่าบ้านนอกเพิ่นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเด้บ่แม่นว่าใส่แต่กำลังอย่างเดียว สานแหสานหม้องก็เป็นโอ้ยยอมรับยอมรับ <laughs> จะอายเด้ว่าเที่ยง <laughs> เอามาเข้าเรื่องเนาะครับผมเนาะมาถามแม่เล่าความฝัน ตัวเลขกับคุณแม่ค่ำครับผมเป็นคนหนึ่งที่ฝันดีฝันแม่นงวดนี้ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่ามีอั่นคนผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นเอาเห็ดฟางมาขายให้เพิ่นว่าสิเอาเจ็ดสิบห้าบาทเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ก็เลยต่อเพิ่นสิเอาบ่หันซื้อดอกเจ็ดสิบห้าบาทก็เลยว่ามันแพงโพดห่วยเจ้าเป็นคนมีเงินเจ้าก็ต้องซื้อเพิ่นว่ามีเห็ดถุงเดียวเดี๋ยวมาขายเจ็ดสิบห้าบาท
ห่วย มาบังคับขายได้บ่
ก็เลยต่อเพิ่น มามาเถียงขาย ก็เลยว่าต่อเพิ่นนั่นห้าสิบเจ็ดบ่เพิ่นว่าเจ้าคนมีเงินสิขายให้เจ็ดสิบห้าบาทน่ะก็เลยจำใจ
อ๋อ
มันย้านมันเสียน้ำใจก็เลยซื้อเพิ่นเจ็ดสิบห้าบาท ก็สิให้ตัวเลขก็หกเจ็ดห้าสามตัวเลขสองตัวก็เจ็ดห้า
สามตัวตัวไหนก็แม่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
แม่น
อืมสองตัวกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ยเนาะแม่เนาะ
อายุแม่ก็หกสิบสี่แล้วได้
อื
หกสิบสี่เต็มนี่ล่ะเต็มวันที่สิบสี่เมษายนนี่ล่ะเต็มพอดีเลย
ม อืมเขาเจ้ามาถาม
ฝันได้ก็ว่าฝันได้ฝันดีล่ะฝันแนวนี้น่ะเขามาถามขายให้
ครับ
ถือมาก็ถือมาถุงเดียว อั่นคนอื่นก็เขาซื้อกันเบิดแล้วเพิ่นว่ายังแต่เจ้าผู้เดียวบ่ทันได้ซื้อเพิ่นว่า
อื ม
ซัมพอเอามาให้เจ้าได้ตัวนี้เพิ่นว่าก็เลยซื้อนำเพิ่นเจ็ดสิบห้าบาทเฮ็ดก็ตีเป็นหกนะ
อ๋อเห็ดนี่ตีเป็นหก
แม่น
เห็ดหก
เฮ็ดหกเฮ็ดห้าเด้ตีเจ็ดห้าน่ะ
อันนั้น ก็เจ็ดหามันก็มีแหละเนาะแม่เนาะมันก็อยู่ในหันแล้วก็เลยตีเป็นหกเนาะ
เจ็ดห้าก็มีแล้วหกตีหกเจ็ดห้า
อืมหกเจ็ดห้าอายุแม่ค่ำเพิ่น
หกสิบสี่
หกสิบสี่ปีเด้อครับผม อายุหกสิบสี่ปี
พศเกิดก็สองห้าศูนย์สี่
เพิ่นมาขายให้ฮอดเรือนเลยบ่แม่
หายให้อยู่นี่ล่ะอยู่เรือนนี่ล่ะอยู่แจแจนี่
อื ม เป็นคนในบ้านเรานี่บ่ครับ
บ่บ่รู้บ่บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยเห็นหน้าเจ้าขายเห็ดจักเทื่อนะเจ้าผู้นี้เนี่ย
เอ้า ครับ
ผู้อื่นเห็นหน้าอยู่ผู้นี้บ่เคยเห็นมาขายให้จักเทื่อนะ
ผู้ใดก็เบิดแล้วผู้ใดก็เบิดแล้วเหลือแต่เจ้าผู้เดียวนี่ละ
เหลือแต่ผู้เดียวเพิ่นว่าก็เลยว่าโอ้ยมันขายแพงขายให้ผู้เดียวก็ขายแพงพะโล้เจ้าคนมีเงินเพิ่นว่า
นั่งอยู่นี่นี่ อืม
มีเงินจั่งใดข้อยก็ยังสิต่อเจ้าอยู่ใดข้อยสิต่อห้าสิบเจ็ดบ่บ่ให้เพิ่นว่าห้าสิบเจ็ดก็บ่ให้สิสิซื้อเอาห้าสิบเจ็ดบาท
มันสิเป็นเจ็ดห้าโดยตรงบ่รึตรงๆบ่พ่อแม่ต่อห้าสิบเจ็ดเพิ่นก็บ่ให้มันเป็นตัวกลับเนาะ
บ่ให้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเจ็ดสิบห้าหยังว่า
อืม มันสิมาเจ็ดห้าตรงๆเด้ครับผมท่านผู้ชม
หกเจ็ดห้าแล้วสามตัว
อืม
สามตัวตรง
หกเจ็ดห้า
แม่น
แนวนี้บ่ต้องกลับที่ซั่นเนาะแม่เนาะเจ็ดห้าเนาะ
แล้วแต่ผู้เพิ่นสิอันหมุนเอาตัวเนาะบ่รู้คือกันแหล้ว
<laughs> แนว
ว่างหันให้ว่างหันนั่นให้เก้าเก้าสามมันยังออกหกสามเฉยน่ะ
อ๋อบ่หันบ่แม่
แม่น
อืม
อันเลขทะเบียนรถนั่นแหล้วแต่ฝันว่าได้ขี่
ฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของ
ฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของพ่อบ้านไปเอาไปรับ
ครับ
ปีหน้าจั่งสิมารับได้เพิ่นว่าคันบ่เมือมื้อนี้เพิ่นว่ามันออก
อืม ใส่ทะเบียนเลยล่ะ
มันออกสามหกบัดนี้
มันก็แต่ว่าหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะแม่นบ่แม่นบน
แม่น
จ้ะ
มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว ถ้าฝันได้เก้าสามจังซี้มันก็ถูกแล้วเลขหกสามนั่นหกสามสามหกเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
มันอั้น มันอั้น
อั้นบ่แม่ทางนี้
บ่ได้ญ้อนมันเลขอั้นนี่บ่ได้เงินนี่
อืม
จั่งว่าอยู่จงโปงเนี่ยวิกใดก็ได้
ฝันได้ไวปานนี้เอาไปพู้นเด้อแม่เด้อ
ว่าหั้นบ่ได้
อืม ไปแม่มันทางอินเทอร์เน็ตโลด มันจั่งบ่อั้น
บ่หารซื้อบ่หารซื้อ
<laughs>
บ่หารซื้อ
อ๋อก็คือกันนั่นล่ะกับบ้านเรา <laughs> อ๋อ ความฝันของคุณแม่เพิ่นแม่ค่ำเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเห็ดมาขายให้ แต่ว่าเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายล่ะแม่บัดนี้
ผู้ชาย
โอ้เป็นผู้ชายแม่นแล้วหกเจ็ดห้าซั่นผู้ชายนำห้านำหกมันคนเพิ่นว่าเนาะแต่พ่อเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดห้าเฮ็ดหกเด้
อืมถูกแล้วครับผมถูกสามตัวตรงๆเลยแนวนี้ว่าเป็นผู้ชายเนาะก็เป็นแม่หญิงเพราะเที่ยงพอสิว่าเป็นสี่เนาะอันนี้ผู้ชายก็นำหก หกเจ็ดห้าต่อจังไดก็บ่ลดให้ว่าซั่นผู้อื่นก็เอาเบิดแล้วเหลือแต่เจ้าผู้เดียวนี่
บ่แล้วต่อก็ไปต่อไปทางหน้าเขานั่นนะห้าห้าเจ็ดห้าสิบเจ็ดบาทตัวบ่บ่บ่ให้ได้เพิ่นว่ายังว่าสิเอาเจ็ดสิบห้า
อื
มีแต่เถียงเถียงกันจนได้ซื้อ
ม เถียงกันจนได้ซื้อก็ซื้อคือเก่า
เถียงกันจนได้ซื้อจำใจซื้อว่าเสียเสียความรู้สึกก็เลยว่าก็เลยซื้อจำใจซื้อ
อืม
มันสิออกเลขจำใจนี่บ่
ออกสามตัวตรงๆบ่จักครับพี่น้อง
จักแล้วบ่รู้คือกันแหละเนาะฝันก็ฝันยังว่าฝันเนาะ
มันเป็น
กกบ่มีหากหมากบ่มีใบได้เลขนี่
มันก็เป็นความฝันเนาะแม่เนาะ เราให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
แม่น แม่น
คันรู้จักก็บ่อยู่จั่งซี้คือกันน่ะแม่นบ่แม่เนาะ
โอ้ย
มีไสก็สิปลอมใส่คือกันน่ะเนาะ
ขายนาจักไรอยู่ดอก
<laughs>
ขายนาจักไรปลอมใส่อยู่ดอกเป็นเศรษเป็นเห็นเป็นเศรษฐีหน่อยโลดเศรษฐีซ้ำเฒ่าโลดแหมเศรษฐีเฒ่าแหม
เนาะโอ้ ว้าย แม่นผมสิบ่ขายแต่ลูกกับเมียเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย
<laughs> มันสิบ่มีผู้ซักผ้าหุงข้าวให้กิน <laughs> แม่นบ่
มันบ่แม่นเขาสิบ่ซื้อก็สิขายผัวคือกันคันมีผู้ซื้อนี่บ่มีผู้ซื้อดอก
ว้าย ว้าย มันก็สิมีผู้มักอยู่ล่ะเนาะ หาว่าเนาะ
โอ้บ่มีผู้มักดอกคันมีผู้มักเจ้าของบ่ได้ดอก เขาสิเอาหนีจากนะ
แม่ค่ำเขาจังหวัดซ้อนนะคะคุณแม่
อ้าว
โอ้ย ลางเทื่อก็สี่งวด ลางเทื่อก็เจ็ดงวด ลางเทื่อก็แปดงวด
อ๋อค่ะ
วีกว่างหั้นมันหลุดมาหลายวีกแล้วเจ้าของบ่ซื้อบ่ได้
มันเฮาก็ได้บางหกสามหนึ่งหั่นบ่แม่
แม่น หกสามนี่เข้าอยู่
แสดงว่างวดนี้ก็ต้องมาอีกได้ซั่น
ต้องต่อเนาะค่ะถ้าฟันแล้ว
อ่าเพราะว่ามันมีทีละสี่ทีละเจ็ด
มักจะซ้อน ค่ะ
เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขก็สิมีประมาณนี้แหละครับเอาอายุแม่เราใส่น้ำในเด้อหกสิบสี่ปี แม่เราเป็นคนซื้อนั่งซื้ออยู่นี่
หกสิบสี่ปี วันเกิดนี่ก็ นี่เด้วันเกิดก็วันที่สิบสี่เมษายนนี่ วันที่สิบสี่เมษายนนี่อาจจะเกิด
อื ม
เอา
วันที่สิบสี่แล้ว
วันเกิดก็ได้ได บ่แน่นอนได
เนาะแม่เนาะ
แม่น
วันเกิดวันที่สิบสี่เมษาอายุหกสิบสี่ปีสามตัวให้ตรงๆจะๆเลยหกเจ็ดห้าครับผมหกเจ็ดห้า
สิบสี่เมษา กกบ่มีฮากหมากบ่มีใบนี่ล่ะโบราณเพิ่นว่า มันก็บ่รู้ล่ะว่ามันสิออกตัวใด
มันก็ มันไม่มีไผหูหรอกเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
บ่มีไผรู้แหล้ว
พอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแหละครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลระหว่างแนวทางของงวดวันที่สิบหกเมษายนไผมากก็บอกคือเก่าแล้วครับค่อยจัดบ่มักเฮาก็เบิ่งไปจังซั่นน่ะเนาะเอาเอาตัวเลขให้แม่เรายกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งแหน่
ครับผม ตัวเลขครับ
ตัวเลขของแม่ค่ำครับ เอฟ ซี ตัวเลขของแม่คำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับถึงมาหลายงวดครับสี่ห้างวดเจ็ดแปดงวดมาแล้วครับ เอฟ ซี เนาะแต่ก็ห่างหายมากก็หลายงวดครับมางวดนี่เพิ่นว่าบ่พลาดละครับให้ต้อนรับสงกรานต์เลยครับวันที่ สิบสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็อย่าลืมครับ เอฟ ซี เนาะอายุครับอายุของแม่ค่ำเนี่ยก็หกสิบสี่ครับ เอฟ ซี หกสิบสี่ ปีเนาะส่วนตัวเลขผู้เฒ่าเอาเห็ดมาขายให้ครับ เอฟ ซี เจ็ดห้าห้าเจ็ดเลขสามตัวก็คือหกเจ็ดห้า หกเจ็ดห้าตัดเลนเด้อครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ค่ำของเฮาครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ